สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรัญญา อนุจารีวัฒน์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการศึกษาสมรรถนะของนักศึกษาฝึกงาน ระดับปวส สาขาวิชาการท่องเที่ยว ตามความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัลค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา หนึ่ง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม สอง สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้สถานประกอบการส่วนมากมีการปรับเปลี่ยนการทำงาน และ สาม การพัฒนาหลักสูตรค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาสมรรถนะของสาวฝึกงาน ระดับปวส สาขาการท่องเที่ยว ตามความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัล สอง เพื่อศึกษาสมรรถนะของสาวฝึกงาน ปวส สาขาการท่องเที่ยว ตามความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัล จำแนกตามลักษณะของสถานประกอบการในยุคดิจิทัลค่ะ ขอบเขตด้านเนื้อหานะคะ ก็มุ่งศึกษาสมรรถนะของนักศึกษา ปวส สาขาการท่องเที่ยว ของวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ ตามความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัล แล้วก็จำแนกตามคุณลักษณะของสถานประกอบการด้วยนะคะ ส่วนขอบเขตด้านประชากรเนี่ย ประชากรนะคะ ก็คือสถานประกอบการที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ส่งนักศึกษา ปวส เข้ารับการฝึกงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยห้า สถานประกอบการค่ะ แล้วก็กลุ่มตัวอย่างที่นำมาใช้ในการวิจัยครั้งนี้ก็คือสถานประกอบการ บริษัทนำเที่ยวโรงแรมที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ได้ส่งนักศึกษา ปวส สาขาการท่องเที่ยว เข้ารับการฝึกงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบเอ็ด สถานประกอบการค่ะ นิยามศัพท์นะคะ สมรรถนะหมายถึงความสามารถในการปฏิบัติงาน โดยใช้ความรู้ทักษะปฏิบัติงานและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในการทำงานเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานประกอบการ ความต้องการหมายถึงพฤติกรรมของสถานประกอบการที่มีความต้องการสมรรถนะของสาวฝึกงานในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ สถานประกอบการหมายถึงสถานประกอบการบริษัทนำเที่ยวโรงแรมและอื่นๆในจังหวัดชลบุรีที่นักศึกษาสาขาวิชาการท่องเที่ยวเข้าฝึกงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ บริษัทเอกชนหมายถึงกิจการที่ตั้งขึ้นด้วยการรวมตัวกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป มีการลงทุน แบ่งทุนเป็นหุ้นมีมูลค่าเท่าๆกัน และก็ทำการอย่างอื่นตามกฎหมายที่กำหนด ราชการหมายถึงส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรมและความหมายรวมถึงจังหวัดและกลุ่มจังหวัดตามกฎหมาย และวิสาหกิจหมายถึงสถานประกอบการหน่วยงานธุรกิจที่รัฐเป็นเจ้าของค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น สถานประกอบการในยุคดิจิทัลที่นักศึกษาสาขาการท่องเที่ยวฝึกงาน ตัวแปรตาม หนึ่ง สมรรถนะของสาวฝึกงานระดับปวส สาขาการท่องเที่ยว ตามความต้องการของสถานประกอบการยุคดิจิทัล สอง สมรรถนะของสาวฝึกงานระดับปวส สาขาการท่องเที่ยวจำแนกตามลักษณะของสถานประกอบการในยุคดิจิทัล ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรได้แก่สถานประกอบการที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีส่งนักศึกษา ปวส สาขาการท่องเที่ยว เข้ารับการฝึกงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยห้า สถานประกอบการ กลุ่มตัวอย่างได้แก่สถานประกอบการบริษัทนำเที่ยวโรงแรมและอื่นๆที่เทคโนโลยีชลบุรีได้ส่งนักศึกษาปวสการท่องเที่ยวเข้ารับการฝึกงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบเอ็ด สถานประกอบการได้มาโดยสุ่มแบบเจาะจงค่ะ การดำเนินงานวิจัยมีขั้นตอน หนึ่ง ศึกษาแนวคิดทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สอง กำหนดกรอบความคิดออกแบบกระบวนการวิจัย สาม ออกแบบเครื่องมือ สี่ ทดสอบเครื่องมือ ห้า เก็บข้อมูล หก วิเคราะห์ผล และ เจ็ด อภิปรายผล ผลการวิจัยนะคะ สถานประกอบการส่วนใหญ่เป็นธุรกิจเอกชน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดห้า รองลงมาคือราชการ คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดเก้าศูนย์ และน้อยที่สุดคือรัฐวิสาหกิจ คิดเป็นร้อยละ หกจุดสี่ห้า ตามลำดับค่ะ ตารางต่อไปนะคะ พบว่าความต้องการสถานประกอบการในยุคดิจิทัลที่มีต่อสมรรถนะสาฝึกงาน ปวสท่องเที่ยวโดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ตารางที่ สี่จุดสาม พบว่าความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัลที่มีต่อสมรรถนะฝึกงานระดับปวสสาขาการท่องเที่ยวด้านความรู้โดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก จากตารางที่ สี่จุดสี่ พบว่าความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัลที่มีต่อสมรรถนะของสาฝึกงานปวส สาขาการท่องเที่ยวด้านทักษะปฏิบัติโดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก จากตารางที่ สี่จุดห้า พบว่าความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัลที่มีต่อสมรรถนะของสาฝึกงานระดับปวส สาขาการท่องเที่ยวด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด จากตารางที่ สี่จุดหก พบว่าความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัลที่มีต่อสมรรถนะของสาฝึกงานระดับปวส สาขาการท่องเที่ยวโดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ผลการวิเคราะห์เนื้อหาจากแบบสอบถามปลายเปิดเป็นข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะอื่นๆของสถานประกอบการดังนี้นะคะ ด้านความรู้นะคะ ความถี่สูงสุดก็คือควรเสริมความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่สามารถนำมาใช้ในขณะปฏิบัติงานได้ ส่วนด้านทักษะปฏิบัตินะคะ ควรเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ควรปลูกฝังความเสียสละมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ การอภิปรายผลในภาพรวม พบว่าสมรรถนะ ของนักศึกษาปวสท่องเที่ยวมีค่าเฉลี่ยสูงสุดได้แก่ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าสถานประกอบการที่นักศึกษาสาขาท่องเที่ยวได้ฝึกงานนั้นส่วนมากเป็นธุรกิจงานบริการให้กับลูกค้าหรือประชาชนที่มาติดต่อใช้บริการ ซึ่งสอดคล้องกับบทความเรื่อง หก พี เพื่อความสำเร็จในการทำงาน โดยโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและวิชาการ ดอท คอม ได้กล่าวไว้ว่า หนึ่ง พี Positive Thinking คือการมีทัศนคติที่เป็นบวกมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ สอง Peaceful Mind การมีจิตใจที่สงบเวลาที่เกิดปัญหาขึ้น ไม่ตื่นตระหนก สาม P Patient คือการมีความอดทน อดทนต่อปัญหาและความยากลำบาก สี่ Punctual คือการเป็นคนตรงต่อเวลา ห้า Polite คือความเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน และ หก Professional คือความเป็นมืออาชีพในการทำงาน สำหรับข้อเสนอแนะในการวิจัยนะคะ ผู้วิจัยได้สรุปเป็นข้อเสนอแนะดังนี้นะคะ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์เนี่ยจะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็มุ่งเป้าไปที่การฝึกฝน แล้วก็ปลูกฝังให้นักศึกษาสาขาการท่องเที่ยวเนี่ยเกิดสมรรถนะด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตั้งแต่ชั้นปีแรกที่เข้ามาศึกษานะคะ ส่วนทางด้านทักษะปฏิบัติเนี่ยจะต้องกำหนดแนวทางในการพัฒนาทักษะปฏิบัติให้กับนักศึกษาร่วมกับสถานประกอบการนะคะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีทัศนคติแล้วก็ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆค่ะ นะคะส่วนด้านของความรู้เนี่ยเราจะต้องกำหนดเป็นแนวเป็นแผนปฏิบัติด้านวิชาการ โดยการเสริมองค์ความรู้ต่างๆ ทั้งในหลักสูตรและก็นอกหลักสูตร ทั้งด้านทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติ ที่สามารถเสริมเพิ่มเติมแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็ให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการได้นะคะ ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยครั้งต่อไปเนี่ยผู้วิจัยก็คิดว่าควรศึกษาความคิดเห็นของนักศึกษาปวสสาขาการท่องเที่ยวของวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีที่มีต่องานที่เขาได้ฝึกปฏิบัติกับสถานประกอบการ แล้วก็สองนะคะควรจะศึกษาสมรรถนะของสาฝึกงานระดับปวส คณะบริหารธุรกิจในสาขาวิชาอื่นๆ ตามความต้องการของสถานประกอบการในยุคดิจิทัลด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอวิจัยเพียงแค่นี้นะคะ และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ